ชีวิตใหม่ โจ้ จักรกฤษณ์ อดีตดาราเจ็ดสี หลังเคยหลงผิดจนชีวิตพัง เป็นอีกหนึ่งอดีตนักแสดงที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับหนุ่มโจ้ จักรกฤษณ์หรือกรกฤษ คชรัตน์นักแสดงชายชาวไทยในบทตัวประกอบและตัวร้ายสังกัดช่องเจ็ดที่เริ่มเข้าสู่วงการจากการแสดงละครโทรทัศน์แนวจักรจักรวงวงเรื่องแรกคือเรื่องสี่ยอดกุมารค่ะก่อนที่จะสร้างชื่ออย่างโด่งดังจากละครโทรทัศน์เรื่องทองเนื้อเก้าในบทบาทของเนนวันเฉลิมก่อนที่ชีวิตของเขาจะหันเหก้าวพลาดนะคะไปในเรื่องของยาเสพติดค่ะโดยในช่วงนั้นชีวิตของโจ้มืดมนมากนะคะก่อนที่จะใช้เวลาหลายปีในการเลิกเมื่อเลิกได้เด็ดขาดแล้วก็มีโอกาสร้องเพลงและออกอัลบั้มรวมถึงได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้งค่ะในบทของด่วนเด็กวัยรุ่นที่ติดยาในละครโทรทัศน์เรื่องข้ามสีทันดรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากการชักชวนของสยามสังวริบุตรค่ะซึ่งตอนแรกเจ้าตัวเองไม่อยากเล่นนะคะเพราะคิดว่าจะทำได้ไม่ดีแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจรับบทบาทนั้นค่ะซึ่งการแสดงครั้งนั้นก็ทำให้ได้มีโอกาสร่วมแสดงกับนักแสดงชั้นนำหลายคนอย่างเช่นดวงดาวจารุจินดากบสุวนันท์และธีรพัฒน์สัจกุลค่ะซึ่งละครเรื่องนี้ก็ทำให้โจ้ได้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งนะคะจนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในบทบาทนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมและกลับมามีผลงานอีกครั้งค่ะอีกทั้งยังเคยออกหนังสือชีวประวัติของตัวเองอีกด้วยแล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมชีวิตล่าสุดของโจ้กันค่ะโดยก่อนหน้านี้เขาก็ปรากฏตัวต่อสื่ออีกครั้งนะคะโดยโจ้ได้ไปร่วมเป็นอาสาสมัครกับสมาคมแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายเพื่อช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอะคาเดมี่ที่แม่สายจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ